สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม nutyo ในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ และวันนี้เราอยู่กันในเกม Rebirth M ครับผมเป็นเกมแนว MMORPG ภาพสวยๆอีกหนึ่งเกมครับ และที่สำคัญมีเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะฮะก่อนเริ่มเกมมาจะเป็นหน้านี้เลย ถ้าเกิดใครยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็เข้ามาเปลี่ยนได้ครับ เลือกได้ 3 ภาษาคือเกาหลีอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนั่นเอง ก็จัดไปครับผม แล้วก็จะมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราเล่นเซิร์ฟไทย และเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเซิร์ฟย่อยอีก ตอนนี้ก็จะมีเซิร์ฟไกอากับเทมิสนะครับผม แต่ผมเล่นไว้ที่ไกอางั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลย ตัวเกมนี้ก็ต้องบอกว่าคอนเทนต์ค่อนข้างหลากหลายครับผม แล้วก็ภาพสวยมากๆด้วย เดี๋ยวเราก็จะรีวิวกันแบบรวดเร็วแล้วกัน เนื่องจากว่าเกมแนว MMORPG สมัยเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกัน จะมีระบบ auto quest นำทางนะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ก็จะมีความแตกต่างจากแนว MMORPG เกมอื่นทั่วไปเล็กน้อยฮะ เริ่มเกมมาครับผมก็จะมีให้เราสร้างตัวละคร อันนี้คือเป็นตัวละครที่เราเลือกไว้ เดี๋ยวผมจะลองกดสร้างให้ดูนะครับ มาดูกันว่ามีอาชีพอะไรบ้างที่เราจะได้เล่นกัน ก็เข้ามาปุ๊บ นี่ครับ หน้าสร้างตัวละครมี 4 อาชีพให้เลือกเล่นก็คือ Slayer Wizard Berserker แล้วก็ Ranger นะครับผม นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดู พอเราเลือกไปแต่ละที่อาชีพเนี่ย มันก็จะมี cutscene สวยๆมาให้ดูกันนะครับผม สามารถกด skip ได้ นี่เลือกได้นะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีให้เลือกชายหญิงป่ะ Slayer ก็จะเป็นตัวผู้ชายนะฮะ อันนี้ Berserker ครับผม อันนี้ก็เป็น Ranger จะเป็นตัวละครผู้หญิง แล้วก็ Wizard นะครับ นักเวท เนี่ยมี action preview เล็กน้อย ดูท่าดู skill นะฮะ เดี๋ยวลองสร้างตัวเล่นๆแล้วกันนะฮะ แต่พอเราเริ่มสร้างตัวปุ๊บ มันก็จะเข้าเกมไปเลย เราไม่สามารถเลือกใบหน้าอะไรได้ครับ เพราะว่าเขาเซตมาให้แล้ว แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องครับ ซึ่งมีซับไทยให้เราอ่านด้วย เนี่ยดูฉาก cutscene แบบว่าอย่างสวยเลยนะ เดี๋ยวเราจะ skip ข้ามไปแล้วกัน เดี๋ยวก็จะตัดกลับมาที่ตัวละครที่ผมเล่นเอาไว้นะครับผม โอเคครับผมก็กลับมาที่ตัวละครของผมนะฮะ ก็เล่นไปจนถึงเลเวล 70 แล้ว ต้องบอกว่าเกมเนี้ยเลเวลขึ้นไวมาก แค่เราทำ quest ตามทางไปเรื่อยๆเนี่ย ตามเนื้อเรื่องเนี่ย สักพักนึงก็เลเวล 70 ได้แล้วนะฮะ แล้วพอเลเวล 70 ปุ๊บ เราก็จะมี skill ด้านข้างนี้ครบเลย โอเค วิธีการเล่นครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะมีตัวละครของเราเป็น rank เป็นอะไรบอก กดเข้าไปก็จะมีเป็นอาวุธชุดเกราะนะครับที่เราใส่ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยสามารถเข้าไป level up อัปเกรดอะไรได้ครับ ตามสไตล์ แล้วก็จะมี item เป็นยานะฮะ ออบอันนี้ใส่อัญมณีครับผม ต้องมาปลดล็อกอีกนะฮะ เยอะมากอะ่ะ อารมณ์เหมือนพวกใส่ rune นะฮะ แล้วก็มีชื่อเสียง ก็ไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็นี่เป็นเมนูคำสั่งทั้งหมดซึ่งเยอะมาก เดี๋ยวเราค่อยไล่ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราจะให้ดู gameplay คร่าวๆก่อนนะครับ วิธีการเล่น แตะ quest ด้านซ้ายครับผม มันก็จะทำการวิ่งไปให้ แต่ว่า ถ้าเรามี warp เนี่ย มันก็จะ warp ไปได้เลย เรากดแตะปุ๊บ มันก็จะไปถึงทันทีเลย นะฮะ ช่วงแรกๆรู้สึกว่าจะมีมาให้เยอะพอสมควร เนี่ย อันนี้ต้องวิ่งไปแบบ200กว่าเมตร ถ้าเราไม่ขี่ม้าเราก็จะเดินช้าๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะ warp ไปเลย เนี่ยครับ warp มามันก็จะคุย quest ให้ต่อเนื่องเลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูเมนูคร่าวๆ อันนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าเขาจะให้เราไป คุยอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราต้องไปสู้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปสู้ วิ่งไปทางนี้ 400 กว่าเมตร นี่เขาบอกว่า มีระบบเอาสัตว์เลี้ยงไปแข่งด้วยนะครับ วิ่งแข่ง นี่เรามาถึง No Hunter แล้วก็ล่าได้เลยครับผม อันนี้เรากด auto อยู่ด้านขวาบนเห็นไหม ถ้าเราอยากจะสู้เองก็ได้ครับ การควบคุมก็จะมีด้านซ้ายเนี่ยเป็นแป้น Virtual Pad นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้มีกระโดดจ้อ กระโดดกระโดด แล้วก็ยิง skill อะไรอย่างนี้ ปาสายฟ้าไป นะครับผม แต่ว่าไอ้ตรง pad เนี่ยมันจะอยู่แค่ตรงด้านซ้ายล่างนะ มันแบบไปแตะที่หน้าจอไม่ได้นะฮะ เนี่ยเดินที่หน้าจอไม่ได้ ต้องไปเลือกการควบคุมแบบอื่น อันนี้ยิงไม้ตายหน่อย ยิงไม่ได้ กระสุนพิษไปครับผม ทางที่ดีเราก็ auto ไปดีอ่ะ แล้วเราก็คอยควบคุมใช้ skill เองนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเกมนี้คือเราสามารถ แปลงร่างได้ครับผม นี่ แต่ว่าเราต้องไปหาการ์ดหาอะไรมานะ อย่างเนี้ยผมมีโน1อันนะครับผม แปลงได้30นาที ปุ๊บ จ้า แต่พอแปลงปุ๊บ ความเก่งกาจก็จะขึ้นอยู่กับตัวละครนะฮะ อย่างไอโนเนี่ยมันเป็นเหมือนแค่ rank D เห็นปะ มันก็จะแบบตีเบากว่านักธนูผมอีก แล้วเราจะยกเลิกยังไง คืนร่างนะครับผม พอคืนร่างปุ๊บเราก็จะไม่มีใบแปลงร่างแล้ว คืนร่างเป็น นักธนูเราเหมือนเดิมดีอ่ะ อันนี้ก็คือลูกเล่นอย่างหนึ่งนะฮะ โอเค ปรับ no archer แล้วเดี๋ยวก็มาดูเมนูอื่นๆนะครับผม กดไปที่ตรงด้านขวาบนครับ ตรงใน3ขีดนี้ ก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมา นอกจากหน้าตัวละครที่เราดูกันไปแล้วก็จะมีหน้า skill เกมนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ จะมี skill หลักเนี่ยมันจะแบบ fix ไว้แล้วว่ามี skill อะไรบ้าง แล้วก็จะมีบอกว่าอัพได้ตอนเลเวลเท่าไหร่ นี่ครับต้องรอ rank 2อีก มีการเลื่อนลงเลื่อน rank ด้วยนะฮะ เนี่ย Light of Hunting คือถ้าไม้ตายมันจะมีบอก Ultimate มันจะอยู่ช่องสุดท้ายนี่นะ มีดูนี้ แล้วก็จะมี Passive Skill ก็จะมีให้เราอัพได้นะฮะ Ion Mastery ทำอะไรได้ก็กดเข้าไปดู เนี่ยพลังป้องกันเพิ่ม 16 พลังป้องกันธาตุไฟอะไรเงี้ย คือแบบ ต้องอัพเยอะมากจริงๆนะฮะ แล้วก็มีสิ่งของในคลังก็คือหน้า แต่งตัวให้ตัวละครเนี่ยแหละ นี่มีของอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็จะมีโรงตีเหล็ก โรงตีเหล็กก็จะเป็นเหมือนเอาไว้อัปเกรดอาวุธนะฮะ นี่ไปหาไอหินอันนี้มา เราก็จะทำการอัปเกรดธนูเราได้ เลเวลก็จะอัพเป็นเลเวลอุปกรณ์เลเวล1นะฮะ ก็มีหา orb เสริมด้วย เนี่ยเอาหินอะไรมา คือมันค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็จะมีของสะสมเป็นพวก ม้า สัตว์เลี้ยง แล้วก็ไอใบแปลงร่างเนี่ยNo Hunter เนี่ย เราเคยได้มาใบหนึ่ง อะไรแบบนี้นะ สัตว์เลี้ยงรู้สึกว่าจะแบบว่าเหมือนแบบ แค่ช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเรานิดหน่อยเนี่ย อย่างเนี้ยเพิ่มค่าประสบการณ์ เพิ่มทองที่ได้ drop จากมอนอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็มีตลาด นี่ตลาดซื้อขายนะครับ เราสามารถไปหาซื้อของโหดๆได้ ซึ่งราคาก็จะโหดเอาเรื่องตามที่เห็นเลย เนี่ยจะมีคนเอามาวางขายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะตอนแรกๆยังไม่มีอาวุธบางอย่างเลยนะ อันนี้เราก็ทำ quest เสร็จ แล้วก็มาดูอันต่อมาครับผม dungeon จริงๆมีเยอะมาก มี dungeon ประจำวัน dungeon event dungeon เนื้อเรื่องนะครับผม scenario เดี๋ยวเราเข้าไปให้ดูแล้วกัน นี่ฮะ ภาพเข้ามา dungeon แล้วก็เราสามารถต่อสู้อัตโนมัติได้ครับ หรือว่าเราจะบังคับเองก็ได้ เนี่ยให้มันจัดการเจอพวก skeleton นี่ครับ ไปแปลงร่างโนเราหมดแล้ว เราจะแปลงร่างเล่นไม่ได้แล้วฮะ เนี่ยก็ด้านซ้ายล่างครับจะมีมุมมองให้เราปรับว่าอยากได้เป็นมุมมอง 3D หรือ 2.5D นะฮะ แล้วเราก็สามารถแตะที่หน้าจอเพื่อหมุนมุมได้ ถ้า 3D เราจะหมุนได้อย่างอิสระเลย ก็ประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากฮะ ระหว่างที่มัน auto อยู่เนี่ยเราก็สามารถเข้ามากดดูได้ ตรงหน้า cash นะครับผมก็จะมีของ cash ขายก็คือเติมเงินนั่นเอง และเกมเนี่ยรู้สึกว่า จะใช้เงินซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ สามารถใช้ซื้อภารกิจเพื่อผ่านได้อย่างรวดเร็วก็ได้ นะหรือจะซื้อมาเพื่อแบบ เติมเงินปลดของ สุ่มกาชาเอาอาวุธโหดนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมีการแบ่งแยกชนชั้นอย่างชัดเจนนะฮะ อาวุธชั้นเลิศเนี่ยเราจะได้จากเพชรที่เราเติมเงินเท่านั้นคือเพชรสีทอง แต่อาวุธชั้นดีเนี่ยเราสามารถสะสมไอ้เพชรสีน้ำเงินเนี่ยมาเปิดได้ครับผม มันก็จะมีบอกว่า อาวุธชั้นดีเนี่ยจะมีโอกาสได้ของดีถึงระดับตำนานครับ แต่ถ้าเป็นอาวุธชั้นเลิศเนี่ยจะได้ตั้งแต่ของหายากไปจนถึงเทพเจ้าก็คือสูงสุดนะฮะ เป็นการแบ่งแยกชนชั้นอย่างดีเลยจริงๆนะฮะ อันนี้เราก็ลุยต่อไป แล้วข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นะครับ เรามีโหมดประหยัดพลังงานด้วยนะ เนี่ย มันจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน <laughs> ทำไมต้องพูดเป็นภาษาจริง เนี่ยครับ แล้วเขาบอกว่าดึงลูกธนูลงเพื่อ ออกจากโหมดประหยัดแบต นี่ ก็เอาไว้เวลาเปิดออโต้นะฮะ หน้าจอก็จะดับไปเอง นี่ แล้วในที่สุดเราก็เดินมาถึงห้องบอสแล้วครับผม ของ quest Scenario เราก็จะมาสู้กับบอสครับ จริงๆเราแนะนำให้สู้เองดีกว่า เพราะว่าขอมุมมองไกลๆหน่อย แป๊บนึงนะ เรา 3D แล้วก็ซูมออกมา เอาไปกิน โอ้ย กระโดดถอยหลังมาก่อนฮะ กิ้งหลบมา มีท่านี้ด้วย โอ้ย กดไม่ทันครับผม เนี่ยมันกิ้งหลบให้เราเอง โอ้ย ถอยออกมาก่อน เฮต้าครับผม บอสตัวนี้ เนี่ย ulti พอครบปุ๊บ เราจะยิง ulti ได้แล้วอีกทีเดียว แต่เราแข่งไปแล้วฮะ ulti มา จอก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  แล้วก็อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม เนี่ยเราก็กดออกจากห้องมา นะฮะ แล้วจริงๆแล้วไอ้ dungeon นี้เราสามารถเข้าไปเป็นแบบปาร์ตี้ได้ด้วยนะ ก็จะคือหาเพื่อนไปได้ แล้วก็มี dungeon ประจำวันครับ ก็จะแบบ dungeon นี้ drop ทองเยอะ dungeon นี้ได้ EXP เยอะ อะไรแบบนี้ dungeon นี้เอาไว้หาของหาหินเพื่อเอาไว้ up skill นะครับ Abyss แล้วก็นี่ก็ได้ item ประมาณนี้ฮะ รายละเอียดมีไม่เยอะมาก หมายถึงว่าตอนนี้นะ <laughs> ยังปลดล็อกมาไม่เยอะมาก จริงๆแล้วยังมีพวกระบบ PVP ซึ่งเราต้องรอปลดล็อกก่อน นะครับ แล้วก็ dungeon ขั้นสูง raid วิหารพ่อมด อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีอีเวนต์อีกนะฮะ ตอนนี้อีเวนต์คือ login เวลาเชื่อมต่ออะไรพวกเนี้ย ก็กดเข้ามารับของได้ นี่ฮะ สบายๆเนี่ย แล้วเราก็วิ่งไป 50 กว่าเมตร เราก็วิ่งแป๊บเดียวก็ถึงนะ แล้วดูสัตว์ขี่ของแต่ละคน คือไม่ได้มีแค่ม้านะ เราสามารถขี่มังกร ขี่สัตว์ประหลาดอะไรก็ได้ครับผม รวมไปถึงการแต่งตัวเนี่ย ก็จะมีโป่งมีปีกมา ซึ่งเราต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งฮะ โอเค เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่สนใจอยากลองโหลดมาเล่นก็จัดได้ครับ มีให้ดาวน์โหลดแล้วทั้ง Android และ iOS ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย